โจทย์ข้อ สิบสอง เป็นเรื่องทฤษฎีบทการดลแล้วก็โมเมนตัมนะครับ เดี๋ยวผมอ่านโจทย์ให้จบก่อน แล้วจะวาดภาพแสดงการเคลื่อนที่ตามที่โจทย์กำหนด แล้วจะชี้ให้เห็นว่าทำไมเราถึงใช้ทฤษฎีบทนี้นะครับ โจทย์บอกว่าใช้ค้อนมวล สี่ร้อย เอ่อ สี่ร้อย กรัมนะครับ ตอกตะปู ในขณะที่ค้อนเริ่มกระทบกับหัวตะปูเนี่ยเขาบอกว่าค้อนมีอัตราเร็ว สิบ เมตร per sec นะครับ แล้วก็กำหนดต่อไปว่าหลังจากกระทบหัวตะปูแล้วเนี่ยค้อนสะท้อนกลับด้วยอัตราเร็วเท่าเดิมครับ ก็คือ สิบ เมตร per sec แล้วก็ยังกำหนดอีกว่าถ้าช่วงเวลาที่ค้อนกระทบกับตะปูเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดห้า มิลลิวินาที เขาก็อยากจะรู้ว่าแรงเฉลี่ยที่ค้อนกระทำต่อตะปูเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่สำคัญตรงคำถามก็คือว่าโจทย์ต้องการทราบเป็นแรงเฉลี่ยนะครับ แล้วก็เป็นแรงที่ค้อนกระทำต่อตะปูนะครับ เพราะงั้นต้องเป็นแรงที่เกิดขึ้นบนตะปูนะครับ เริ่มต้นผมวาดภาพแสดงการเคลื่อนที่ตามที่โจทย์กำหนดก่อนนะครับ เอ่อ เราก็จะมีค้อนนะครับ ก็คือแบบนี้ผมวาดง่ายๆแล้วกันนะครับ แล้วก็ เอ่อ เนื่องจากว่าโจทย์ต้องการทราบแรงนะครับที่ค้อนกระทำต่อตะปู เพราะฉะนั้นผมจะต้องแยกค้อนกับตะปูเนี่ยให้ออกจากกันเพื่อจะได้เขียนแรงระหว่างสองวัตถุนี้นะครับ เพราะงั้นผมจะเขียนตัวค้อนกับตะปูเนี่ยออกห่างจากกันนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้ใส่แรงได้ในส่วนต่อไปนะครับ โอเค จากนั้นเนี่ยสิ่งที่โจทย์กำหนดก็คือโจทย์บอกว่าค้อนเนี่ยมีมวล สี่ร้อย กรัมนะครับ ก็คือกำหนดให้ว่าค้อนมีมวล M เท่ากับ สี่ร้อย กรัม แล้วก็เอาค้อนเนี่ยมาทำการตอกตะปูนะครับ เขาบอกว่าในขณะที่ค้อนเริ่มกระทบหัวตะปูเนี่ยค้อนมีอัตราเร็ว สิบ เมตร per sec ผมก็บอกว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยก็ค้อนก็ต้องมีทิศเอ่อมีความเร็วในทิศชี้ไปทางขวามือนะครับ เพราะว่าผมให้ตะปูอยู่ทางด้านขวามือ ค้อนก็จะมีความเร็วในทิศชี้ทางขวามือ เขากำหนดให้มีอัตราเร็ว สิบ เมตร per sec ก็คือตรงนี้ สิบ เมตร per sec นะครับ เขาบอกว่าจากนั้นเขาบอกว่าหลังจากกระทบหัวตะปูแล้วเนี่ยสะท้อนกลับด้วยอัตราเร็วเท่าเดิมนะครับ ก็คือค้อน เพราะฉะนั้นผมก็ขอเขียนสภาวะหลังจากที่กระทบหัวตะปูแล้วก็คือเอ่อเขียนมาทางด้านขวามืออย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็คืออันนี้ก็เอ่อค้อนของเรานะครับ แล้วก็ นะครับ แล้วก็หลังจากที่กระทบหัวตะปูเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าตัวค้อนเนี่ยมันจะสะท้อนกลับนะครับด้วยอัตราเร็วเท่าเดิม สะท้อนกลับก็หมายความว่าตอนแรกเนี่ยมีความเร็วในทิศชี้ไปทางขวามือ พอหลังจากกระทบหัวตะปูแล้วเนี่ยมันก็สะท้อนกลับก็ต้องมาทิศทางซ้ายมือครับ อัตราเร็วเท่าเดิมก็คือ สิบ เมตร per sec เท่าเดิมนะครับ แล้วก็กำหนดว่าในช่วงเวลาที่ค้อนกระทบกับตะปูเนี่ยก็คือเท่ากับ ศูนย์จุดห้า มิลลิวินาที นั่นก็หมายถึงว่าสภาวะตั้งแต่เริ่มกระทบนะครับจนกระทั่งกระทบเสร็จแล้วก็สะท้อนกลับตรงนี้นะครับ ใช้เวลา ศู นย์จุดห้า millisec ครับ สิ่งที่โจทย์ถามก็คืออยากจะรู้แรงเฉลี่ยนะครับที่ค้อนกระทำต่อตะปูคำแรกก็คือแรงเฉลี่ยนะครับคำว่าแรงเฉลี่ยก็หมายความว่าโจทย์เขาต้องการให้คุณพิจารณาแรงที่เกิดขึ้นนะครับระหว่างตัวค้อนกับตะปูเป็นลักษณะของแรงคงตัวครับก็คือให้เฉลี่ยเป็นค่าค่าหนึ่งจากนั้นเนี่ยโจทย์ต้องการทราบแรงที่ค้อนกระทำต่อตะปูเพราะงั้นแรงที่ว่านี้ต้องเกิดขึ้นบนตะปูครับแรงเกิดขึ้นบนตะปูตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นเนี่ยผมก็จะเขียนแรงที่เกิดขึ้นบนตะปูก่อนดูภาพทางด้านซ้ายมือนะครับก็เราก็จะมีแรงที่ค้อนเนี่ยกระทำต่อตะปูผมใช้เป็นลูกศรสีฟ้านะครับแรงที่ว่านี้ก็คือเป็นแรงที่เกิดขึ้นบนตะปูก็คือแรงนี้นะครับผมก็กำหนดให้เป็นแรงเฉลี่ย F bar นะครับ เพราะงั้นเราก็จะมีแรงเฉลี่ยตัวนี้นะครับที่ค้อนกระทำต่อตะปูเนี่ยตลอดช่วงเวลา ศูนย์จุดห้า millisec นะครับก็คือผมก็วาดลูกศรทางด้านขวามือตรงนี้ด้วยรูปทางขวามือว่ามีแรงเฉลี่ยตัวที่ว่าเนี่ยกระทำต่อตะปูนะครับ ศูนย์จุดห้า millisec ทีนี้เราก็จะลองดูว่าเอ๊ะเราจะสามารถหาแรงเฉลี่ย F bar เนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นบนตะปูได้หรือเปล่าปรากฏว่าคุณจะพบว่าเราไม่มีข้อมูลการเคลื่อนที่ใดๆของตะปูเลยนะครับคือปกติเวลาเราจะหาแรงเนี่ยเราก็ต้องทราบข้อมูลการเคลื่อนที่เพื่อที่จะเลือกใช้ทฤษฎีบทอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะทำการหาแรงเฉลี่ย F bar ตัวนี้แต่ว่าปรากฏว่าเราไม่รู้ข้อมูลใดๆเกี่ยวกับตะปูเลยครับว่าตะปูมันเคลื่อนที่ยังไงบ้างในทางกลับกันโจทย์กลับกำหนดข้อมูลการเคลื่อนที่ของตัวค้อนมาให้ครับนะไม่ว่าจะเป็นมวลของค้อนหรือเป็น ความเร็วก่อนกระทบนะครับความเร็วหลังกระทบหัวตะปูเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะทำการหาแรงเฉลี่ย F bar ตัวนี้นะโดยการใช้กฎการเคลื่อนที่ข้อที่สามของนิวตันก็คือว่าในระหว่างที่ ค้อนเนี่ยกระทบกับหัวตะปูนะครับนอกเหนือจากจะมีแรงที่เกิดขึ้นบนตะปูแล้วเนี่ยมันก็จะมีแรงที่เกิดขึ้นบนค้อนด้วยครับแรงที่ว่านี้เป็นแรงตามกฎการเคลื่อนที่ข้อที่สามผมใส่เป็นลูกศรสีฟ้าเหมือนกันนะครับแรงที่ว่านี้จะเป็นแรงที่เกิดขึ้นบนคนละวัตถุนะครับมีทิศตรงกันข้ามนะครับและมีขนาดเท่ากันผมกำหนดให้เขียนเหมือนกันแล้วกันนะครับก็คือเป็น F bar เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในระหว่างที่ค้อนนะครับกระทบกับหัวตะปูเนี่ยก็จะมีแรงเฉลี่ย F bar ที่ตะปูเนี่ยกระทำต่อค้อนด้วยเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นผมจะเปลี่ยนมาหาแรงเฉลี่ย F bar ที่เกิดขึ้นบนค้อนแทนครับแล้วเสร็จแล้วมันได้ออกมาว่ามีขนาดเท่าไหร่มันจะเท่ากับขนาดของแรงที่ค้อนกระทำต่อตะปูแต่มีทิศตรงกันข้ามแค่นั้นเองนะครับโอเคคราวนี้ก็มาถึงจุดที่เราจะเริ่มทำการวิเคราะห์การเคลื่อนที่ของค้อนแล้วนะครับเราก็ต้องมาเลือกว่าเราจะใช้วิธีอะไรในการวิเคราะห์จะเห็นได้ว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดนะครับเราต้องสังเกตจากข้อมูลที่โจทย์กำหนดให้เพื่อที่เราจะได้เลือกทฤษฎีบทที่สะดวกต่อการคำนวณเราจะพบว่าโจทย์กำหนดให้เราหาแรงนะครับแล้วก็กำหนดเวลาที่แรงกระทำมาให้ก็คือ ศูนย์จุดห้า millisec ซึ่งส่วนของแรงที่คู่กับเวลาตรงนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการดลครับ นอกจากนั้นเนี่ยโจทย์ยังกำหนดตัวความเร็วก่อนกระทบกับความเร็วหลังกระทบมาให้นะครับ แล้วก็มีมวลของค้อนด้วย ในส่วนของมวลกับความเร็วเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับโมเมนตัมนะครับ เพราะฉะนั้นจากข้อมูลที่มีตรงนี้เนี่ยผมก็เลยจะเลือกใช้ทฤษฎีบทการดลและโมเมนตัมในการหาแรงเฉลี่ย F bar ที่เกิดขึ้นบนค้อนนะครับ โอเคนะ เพราะงั้นผมขอเอ่อเลื่อนโจทย์ขึ้นไป แล้วเราจะใช้ทฤษฎีบทนี้ในการวิเคราะห์นะครับ โดยเราจะพิจารณาบนค้อนนะครับ ก็เริ่มต้นจากการเขียนสมการของทฤษฎีบทการดลและโมเมนตัมก่อน ก็คือว่าการดลนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือการใช้แรงเฉลี่ย F bar นะครับ แล้วก็คูณกับช่วงเวลาที่แรงกระทำ มันจะต้องเท่ากับการเปลี่ยนโมเมนตัม ก็คือการเอาโมเมนตัมนะครับที่จุดปลายของเวลาลบด้วยโมเมนตัมที่จุดต้นนะครับ ก็คือโมเมนตัมที่จุดสองผมก็มากำหนดให้จุดสองเนี่ยก็คือจุดที่หลังจากกระทบแล้วจุดหนึ่งก็คือเป็นจุดที่ก่อนจะกระทบกับตะปูนะครับแบบนี้จากนั้นก็โมเมนตัมนะครับก็โมเมนตัมก่อนกับหลังเนี่ยก็บอกว่าโมเมนตัมเท่ากับมวลคูณความเร็วนะครับเพราะงั้นผมก็กำหนดให้เป็นมวลคูณความเร็วที่จุดปลายของก็คือที่ จุดสองนะครับลบด้วยมวลคูณกับความเร็วที่จุดหนึ่งก็เป็นความเร็ว u แล้วกันอย่างนี้นะครับจากนั้นมวลที่ว่านี้อย่าลืมนะครับมันก็คือมวลของค้อนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีค่าเท่ากันผมก็ดึงมวลออกนะครับแล้วก็จะกลายเป็น v ลบ u แบบนี้นะโอเคนะครับสมการของเราก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้ทีนี้ก็เราก็เขียนสมการให้สำเร็จทีเดียวก่อนเลยผมต้องการรู้ f bar นะครับผมก็เอาเวลา delta t เนี่ยย้ายไปหารทางขวามือนะครับก็จะได้ออกมาว่า f bar ที่เราต้องการหาคือแรงเฉลี่ยเนี่ยมันก็เท่ากับมวลคูณกับ v ลบ u แล้วก็หารด้วยช่วงเวลา delta t ครับจากนั้นเราก็แค่ไปหาข้อมูลมาว่าแต่ละตัวมีมีข้อมูลเป็นยังไงบ้างจากสมการนี้ก็จะพบว่าเราก็จะมีตัวความเร็ว v กับความเร็ว u นะครับซึ่งเป็นปริมาณเวกเตอร์เพราะฉะนั้นในภาพด้านบนผมต้องกำหนดทิศให้กับปริมาณเวกเตอร์ก่อนผมกำหนดให้นะครับทิศชี้ทางขวามือซึ่งเป็นทิศเดียวกับความเร็วก่อนกระทบกับตะปูเนี่ยนะครับเป็นทิศบวกเพราะฉะนั้นผมจะได้ว่าสิบเมตร per sec ตัวนี้นะครับก็คือความเร็วก่อนกระทบตัวนี้มันก็จะเป็นความเร็ว u ครับ โดยที่มันมีขนาดสิบเมตร per sec ในทิศชี้ทางขวามือนะครับซึ่งเป็นทิศบวกผมก็เลยเขียนไว้ว่าเป็นบวกสิบ ในขณะที่หลังจากที่มันกระทบกับตะปูแล้วเนี่ยนะครับมันมีอัตราเร็วสิบเมตร per sec ในทิศทางซ้ายมือนะครับซึ่งเป็นทิศลบนะครับเป็นทิศลบนะตัวอัตราเร็วตรงนี้เนี่ยตัวความเร็วตรงนี้นะครับมันก็คือความเร็ว v ครับก็คือความเร็ว v ที่จุดสองซึ่งมันมีขนาดเท่ากับสิบเมตร per sec ในทิศชี้ทางซ้ายมือก็ต้องติดลบอย่างนี้นะครับโอเคนะตอนนี้เราก็ได้ปริมาณเวกเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับว่า u นะเท่ากับบวกสิบแล้ว v นะครับเท่ากับลบสิบส่วนมวลของค้อนเท่ากับสี่ร้อยกรัมต้องเปลี่ยนเป็นหน่วยกิโลกรัมนะครับส่วนเวลาเนี่ย ศูนย์จุดห้า millisec ก็ต้องเปลี่ยนเป็นหน่วยวินาทีนะครับก็คือมิลลิก็เปลี่ยนเป็นคูณด้วยสิบกำลังลบสามนะครับตามนี้นะผมมาแทนข้อมูลด้านล่างครับ ตัวมวลเนี่ยสี่ร้อยกรัมนะครับเราก็เขียนเป็นสี่ร้อยอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็หารด้วย หนึ่งพัน หรือจะเป็นสี่ร้อยคูณสิบกำลังลบสามก็ได้นะครับจากนั้นก็วงเล็บเปิดนะครับ v ของเราก็คือลบสิบนะครับแทนลงไปเลยเครื่องหมายลบตรงนี้มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ u ของเราก็คือบวกสิบก็ใส่ให้ครบถ้วนแบบนี้นะครับจากนั้นก็หารด้วยเวลานะครับผมก็ขอเขียนเป็นอย่างนี้แล้วกันนะเวลาของเราเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดห้า millisec ก็คือสิบกำลังลบสามแบบนี้โอเคครับจากนั้นก็คำนวณเลขกันก็เริ่มจากเลขที่คำนวณง่ายๆนะครับก็ตรงนี้มี หนึ่งพัน ก็คือสิบกำลังสามตัวนี้มีสิบกำลังลบสาม สองตัวนี้ก็รวมกันกลายเป็นหนึ่งนะครับจากนั้นก็คำนวณเลขนะครับก็จะได้ว่าตัวนี้สี่ร้อยก็ติดไว้ก่อนนะครับก็จะได้ออกมาเป็นสี่ร้อยนะครับตัวในวงเล็บนี้ก็คือจะเห็นได้ว่าลบสิบลบอีกสิบก็คือลบยี่สิบนะครับ แล้วก็ตัวข้างล่างก็จะมี ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า เนี่ยผมขอเปลี่ยนเป็นหนึ่งส่วนสองอย่างนี้ก็ได้นะครับจากนั้นผมก็เอาสองเนี่ยขึ้นไปคูณด้านบนนะครับมันก็จะได้ออกมาเป็นสี่ร้อยแล้วก็คูณกับลบยี่สิบแล้วก็คูณกับสองนะครับเราก็คูณเลขกันเลยครับสี่นะครับตรงนี้สองคูณสองก็เป็นสี่ สี่ สี่ก็สิบหกนะครับมีเครื่องหมายลบอยู่ผมเขียนอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะสิบหกแล้วก็มีศูนย์ หนึ่ง สอง สามตัวครับ หน่วยก็ออกมาเป็นนิวตันอย่างนี้นะครับจากนั้นก็เขียนให้ออกมาเป็นรูปของเลขยกกำลังนะครับซึ่งในตัวเลือกเนี่ยเขาใช้เป็นสิบยกกำลังสี่เราก็เปลี่ยนตัวเลขกันนิดนึงนะครับก็ขยับลงมาด้านล่างก็จะได้ว่าลบ หนึ่งหมื่นหกพัน เนี่ยก็เท่ากับลบ หนึ่งจุดหก นะครับแล้วก็คูณกับสิบกำลังสี่นิวตันนะครับแปลความหมายของเครื่องหมายลบนิดนึงนะเครื่องหมายบวกเนี่ยหมายความว่าทิศชี้ไปทางขวามือทิศเดียวกับความเร็วก่อนที่ค้อนจะกระกระทบกับตะปูเพราะฉะนั้นเครื่องหมายลบก็ต้องหมายถึงทิศไปทางซ้ายมือผมเขียนแบบนี้ง่ายๆนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับนิวตันทิศชี้ไปทางซ้ายมืออย่างนี้ก็ได้นะครับโอเคนะครับ ตรงนี้เราก็ได้ออกมาแล้วนะครับว่า นี่คือแรงที่เกิดขึ้นบนค้อนนะครับจากตะปูกระทำแต่ว่าอย่าลืมนะสิ่งที่โจทย์ถามคือโจทย์ถามแรงที่เกิดขึ้นบนตะปูเพราะฉะนั้นแรงที่เกิดขึ้นบนตะปูจะมีขนาดเท่ากันกับตัวนี้ครับก็คือผมขอเขียนเอ่อเป็นโน้ตย่อไว้ทางขวามือตรงนี้เลยแล้วกันนะครับว่าแรงที่เกิดขึ้นบนตะปูเนี่ยก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังสี่ นิวตันเท่ากันครับตามกฎการเคลื่อนที่ข้อที่สามแต่มีทิศตรงกันข้ามเพราะงั้นต้องมีทิศชี้ไปทางขวามือแบบนี้นะครับนี่คือสิ่งที่โจทย์ถามครับเพราะฉะนั้นเราตอบได้ว่าแรงที่เกิดขึ้นบนตะปูก็คือ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังสี่ นิวตันนะครับโอเคก็ไปดูตัวเลือกกันครับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังสี่ นิวตันก็อยู่ที่ข้อหนึ่งนี่เลยนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับ ข้อ สิบสอง ก็จะเห็นได้ว่าเป็นโจทย์พื้นฐานธรรมดาเราแค่เลือกทฤษฎีบทที่เหมาะสมกับการวิเคราะห์นะครับมันก็จะเร็วโอเคครับเดี๋ยวเราไปที่ข้อ สิบสาม กันต่อ